สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการคัดลายมือตัวนอนเณรวันนี้นะคะอ้าวเรามาเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ นอนเณรเริ่มต้นที่หัวตัวอักษรเป็นวงกลมเลยนะคะลากเส้นขึ้นไปหนึ่งส่วนครึ่ง จากนั้นทะแยงมุมขึ้นเส้นด้านบนถึงเส้นด้านบนแล้ว เขียนไปทางซ้ายนะคะปากตัวอักษรไม่เกินเส้นด้านล่างนะคะ แล้วโค้งเป็น หลังคาให้สมดุลกันความกว้างสองช่อง ลากเส้นลงมาถึงบรรทัดล่างสุด ทะแยงมุมเป็นหนึ่งช่องนะคะแล้วโค้ง เป็นหัวเป็น กลมนะคะโค้งเป็นวงกลมนะคะ แล้วลากเส้นขึ้นไปตรงๆอ่าอีกรอบนึงนะคะ เขียนตัวอักษรเป็นวงกลมเต็มวงนะคะลากเส้นขึ้นไปหนึ่งส่วนครึ่งนะคะเสร็จแล้วทะแยงมุมขึ้นด้านบนนะคะถึงเส้นนี้ให้นักเรียนเขียนตามเส้นไปด้านซ้าย ทำเป็นปากตัวอักษรจากนั้นทำโค้งหลังคาความกว้างสองช่อง ให้สมดุลกันนะคะจะได้สวยงาม แล้วลากเส้นลงมาถึงบรรทัดล่างสุด ทะแยงมุมไปหนึ่งช่องนะคะแล้วไปม้วนค่ะ ม้วนให้เป็นวงกลมเต็มวงนะคะ แล้วลากขึ้นไปด้านบนสุดนะคะอ้าวเดี๋ยวเราไปเลยลองเขียนกันดูว่าเราจะเขียนกัน อ่าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะเราเริ่มเขียน หัวตัวอักษรเป็นวงกลมเต็มวงจากนั้นลากเส้นขึ้นไปหนึ่งส่วนครึ่งนะคะทะแยงมุมขึ้นด้านบนถึงเส้นด้านบนแล้ว ลากเส้นไปด้านซ้ายทำเป็นตัวอักษรนะคะ ทำเป็นปากตัวอักษรจากนั้น โค้งเป็นหลังคาสองช่องลากตรงลงมา ทะแยงมุมไปหนึ่งช่องแล้วม้วนเป็นวงกลม จากนั้นลากเส้นตรงขึ้นไป อ่าเรียบร้อยแล้ว มาดูอีกรอบนะคะ เขียนหัวตัวอักษรเต็มวงนะคะ ลากเส้นขึ้นไปหนึ่งส่วนครึ่งทะแยงมุมขึ้นไปถึงบรรทัดบนสุด แล้วลากเส้นไปด้านซ้ายนะคะ โค้งทำหลังคาความกว้างสองช่องลากเส้นตรงลงมาถึงบรรทัดล่างสุดทะแยงมุมหนึ่งช่องขึ้นไปนะคะแล้วโค้ง เป็นวงกลมนะคะ จากนั้นลากเส้นตรงด้านบน เสร็จแล้วค่ะนอนเณรวันนี้นะคะนักเรียนลองไปทำกันดูแล้วส่งให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ